แฮก อังกูลทองสุนทร สูญเสียการมองเห็นด้วยโรคประสาทตาเสื่อมตั้งแต่อายุ สิบเก้า ปี แต่ผู้ชายคนนี้ไม่เคยสูญเสียกำลังใจในการใช้ชีวิต
มูลนิธิ Miracle of Life ร่วมเป็นกำลังใจให้กับคนไทยทุกคนในการใช้ชีวิต มหัศจรรย์สร้างได้ ขอแค่คุณเชื่อ
ที่นี่ สถานีวิทยุ Miracle of Life ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี
ทำเนียบลูกทุ่ง โดย จำเริญ รัตนะ
หมอชอบเปิดเพลงนี้แท้ๆ